เมื่อนวัตกรรมถูกนำมาใช้กับวัตถุดิบที่คุ้นเคย เพื่อลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม อาหารแห่งอนาคต หรือ Future Food ซึ่งเป็นเทรนด์ที่มีส่วนช่วยโลกในวันนี้ถึงจุดเปลี่ยนแปลง
อาจารย์ขอย้อนกลับไปตรงที่คำว่าวิกฤตอาหารโลก มันจะต้องเกิดคำนี้ขึ้นก่อน ซึ่งวิกฤตอาหารโลกมันเกิดจากสภาวะโลกร้อน มันทำให้หลาย ๆ ภูมิประเทศ หลาย ๆ ประเทศเนี่ยมีนโยบายในการปกป้องเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า food security แล้วโดยเฉพาะที่เราเพิ่งผ่านกันมาสด ๆ ร้อน ๆ ก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มันทำให้ผู้บริโภคตระหนักแล้วก็มีองค์ความรู้ที่มากขึ้นในการที่จะเลือกบริโภคอาหารที่สะอาดปลอดภัย แล้วก็เป็นยารักษาโรคได้ด้วย จึงทำให้ตลาดปัจจุบันนี้อาหารแปรรูปเพิ่มสูงขึ้น ผลิตภัณฑ์กลุ่ม supplement กลุ่ม functional food รวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ด้านสมุนไพรมีมูลค่าการส่งออก หรือมีความต้องการที่สูงขึ้นนำมาเชื่อมโยงกับบริบทในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ที่เรามีทั้งอาหารทะเล ที่เรามีทั้งเห็ดที่เป็น plant based ใช่ไหมคะ ที่เรามีทั้งสมุนไพร เรานำสิ่งเหล่านี้มาผนวกรวมกันแล้วสร้างเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารที่เป็น future food ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งเป็นแหล่งโปรตีนใหม่ เป็นอาหารที่เป็นมากกว่าอาหาร เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นอาหารที่มีสารหรือมีองค์ประกอบที่เป็นประโยชน์ต่อระบบของร่างกายค่ะ
หนึ่งในองค์กรที่ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงทางทรัพยากรอาหาร และยังต้องการแปรรูปวัตถุดิบของดีในจังหวัดให้มีมูลค่าสู่ Future Food ที่มีการศึกษาด้านคุณสมบัติของวัตถุดิบเมืองจันท์ทำการวิจัยและพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี
ในการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยค่ะ ลักษณะของงานวิจัยเนี่ยมีตั้งแต่การศึกษาถึงจุดเด่นของอาหารที่อยู่ในจันทบุรี วัตถุดิบที่มีเฉพาะพื้นถิ่นรวมไปถึงวัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายด้วยนะคะ ต่อยอดนะคะไปถึงเรื่องของการพัฒนาอาหาร โดยการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและงานวิจัยเข้าไปช่วยพัฒนาอาหาร เราก็เรียกรวมๆว่าเป็นหมวดหมู่ของอาหารที่เป็น Future Food ค่ะ เราเริ่มจากการศึกษาวัตถุดิบที่เราสามารถผลิตได้ในพื้นถิ่นในท้องถิ่นนะคะ ว่าเรามีวัตถุดิบอะไรอยู่บ้าง ก็ต้องบอกว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยค่ะ มีต้นทุนทางความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างมาก เรียกได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่ภูผาสู่มหานาที ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเด่นๆในจังหวัดจันทบุรีนอกเหนือจากกระวานแล้วนะคะ ก็จะมีพริกไทยนะคะ พริกไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น King of Spice หรือว่าเป็นราชาแห่งเครื่องเทศ อย่างพริกไทยที่เราปลูกเนี่ยมันก็เริ่มต้นการใช้งานจากการเป็นพริกไทยอ่อนหรือผลสด นำมาแปรรูปเป็นพริกไทยแห้ง นำมาผ่านกระบวนการในการหมักนะคะ แล้วก็ดองเป็นพริกไทยดองนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติเข้าไปก็เป็นพริกไทยดองสามรส พริกไทยดองเนี่ยค่ะจะแตกต่างจากพริกไทยแห้งนิดนึงตรงที่ว่า สารสำคัญที่อยู่ในพริกไทยพิเพอรีนเนี่ยค่ะ มันจะสลายได้ง่ายถ้าหากว่าโดนความร้อน ส่วนการทำพริกไทยดองเนี่ยมันไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะรักษาสารสำคัญที่อยู่ในในพริกไทยเนี่ยเอาไว้ได้ รวมไปถึงการยืดอายุการใช้งาน เพราะว่าพริกไทยสดเนี่ยค่ะมีอายุในการเก็บเนี่ยอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าดองแล้วเนี่ยก็สามารถอยู่ได้นาน
โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะพริกไทยที่เขาเก็บไปเพื่อบริโภคจะอยู่ในระยะที่แก่จัดนะคะแต่ในที่นี้เราเลือกใช้ตั้งแต่พริกไทยที่อยู่ในระดับที่เป็นพริกไทยอ่อนจะเป็นสีเขียวอ่อนพวกนี้ก็จะมีปริมาณพวกอัลคาลอยด์แล้วก็เฟลโวนอยด์ในระดับหนึ่งถัดมาในพริกไทยที่อยู่ในระดับผลสีเขียวจัดหรือพริกไทยแก่นะคะพวกนี้ก็จะมีปริมาณสารสำคัญที่เพิ่มขึ้น ถัดมาแล้วก็ส่วนที่สุกที่สุดนะคะจะมีสีส้มหรือสีเหลืองหรือสีอมส้มอมแดงอย่างเงี้ยนะคะก็จะยิ่งมีปริมาณสารสำคัญที่สูงขึ้น สารสำคัญอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่ในพริกไทยก็คือกลุ่มโมโนกับกลุ่มซิสควิตสองกลุ่มนี้มันจะทนความร้อนในระดับที่แตกต่างกันมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ทนความร้อนก็คือกลุ่มที่เป็นพวกพิเพอรีนเพราะฉะนั้นพริกไทยที่ผ่านกระบวนการอบลมร้อนหรือตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ เอย เจ็ดสิบ เอย แปดสิบ เอย หรือ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเอยนะคะอุณหภูมิเหล่านี้มันจะมีไปมีผลทำลายโครงสร้างของสารสำคัญเหล่านี้มันจะทำให้ปริมาณของสารสำคัญลดลงในกรณีที่เราใช้เครื่อง freeze dry นะคะเราจะได้ปริมาณสารสำคัญที่อยู่ในระดับ ที่มากกว่าการใช้เครื่องอบลมร้อน ในกระบวนการทำพริกไทย freeze dry หรือการทำแห้งโดยใช้ระบบการระเหิดแห้งนะคะ มันจะประกอบไปด้วยตั้งแต่ขั้นตอนของการคัดเลือกผลิตภัณฑ์เข้ามา หรือคัดเลือกวัตถุดิบพริกไทยเข้ามา เข้าสู่กระบวนการ sorting กระบวนการล้างทำความสะอาด ตัวเครื่องจะเป็น all in one สามารถใช้งานได้ใน สาม ระบบในหนึ่งเดียว จนได้ผลิตภัณฑ์สุดท้าย ก็จะใช้เวลาราวๆประมาณ สอง วันค่ะ ก็จะได้ตัวพริกไทยแห้งที่พร้อมบริโภคและยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอยู่ค่ะ
และสำหรับพริกไทยที่ใช้ในงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ของมหาลัย ก็ได้จากพริกไทยแปลงใหญ่ที่ตำบลแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีของครูเข็ม ที่ผันตัวจากการปลูกผลไม้มาดูแลพริกไทย และยังเป็นเกษตรกรที่ได้พัฒนาผลผลิตเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนแก่งหางแมวด้วยล่ะครับ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยเกษตรกรทุกคนไม่มีการแปรรูปพริกไทยเลย คือตากแห้งแล้วขายเลย ตากแห้งแล้วขายเลย เราก็ทำแบบนั้น พอเรารวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยก็มีการเล็งเห็นถึงว่าควรจะมีการแปรรูปเพื่อจำหน่ายเหมือนพ่อค้าทั่วไปเหมือนบริษัททั่วไปที่เป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวพริกไทยป่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไปอบรมไปอะไรต่างๆนานาพอได้เครื่องมือมาทีนี้เราก็มาคิดแล้วว่าเออต้องทำเป็นพริกไทยขาวพริกไทยดำพริกไทยป่นจากนั้นมาครูเข็มไม่ได้ขายให้พ่อค้าคนกลางเลย ก็มีการแปรรูปขายมาตลอด แล้วก็พอตอนหลังเราได้มาขึ้นทะเบียนเป็น จี ไอ กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มีการสนับสนุนให้ออกแบรนด์ออกแบบสติกเกอร์ออกแบบอะไรต่างๆทำให้เราแบบดูดีขึ้น ไปงานไทเฟกเนี่ยเราก็จะพบปะคือพ่อค้าต่างชาติเขาก็ถามว่าเรามีพริกไทย พริกไทยหลายสีไหมพริกไทยหลากสีไหมมันราคาแพงนะอะไรเงี้ยเรามีไหม นี่เราไม่มีเพราะว่าเนื่องจากเราไม่มีเครื่องมือเครื่องมือที่จะไป freeze dry ก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าครูเข็มยังอยากจะทำ freeze dry แต่ว่ามันมีข้อจำกัดก็คือว่าต้องใช้พริกไทยสดอาจารย์ก็จะต้องมาเก็บพริกไทยสดจากสวนเราเนี่ยเพื่อไปเข้าเครื่อง freeze dry แล้วก็มีพริกไทยดองด้วยเราก็ไม่เคยทำก็เลยบอกอาจารย์ว่าลองทำไหมพริกไทยดองก็มีเพิ่มมาอีกสามตัวคืออาจารย์ทำให้ก็คือเป็น freeze dry พริกไทยดองแล้วก็ผงปรุงรส อาจารย์เนี่ยทำแล้วก็ให้เกษตรกรจริงๆแล้วเขาก็ตั้งใจทำจริงแล้วก็เขามีความรู้ความสามารถมากกว่าเราอะเราต้องยอมรับเพราะว่าเราก็แค่แค่มีไอเดียแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะต้องไปทำยังไงอย่างผงปรุงรสเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรปรุงยังไงแต่อาจารย์เขาเขามีเขาก็สอนนะเราก็สามารถทำเองขายได้เองทั้งออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เราด้วยทั้งรูปแบบอะไรต่างๆออกให้หมดคือเราพร้อมที่จะไปขายได้เลยอ่ะ เขาออกแบรนด์ให้เราดูดีอ่ะพอเราไปตั้งปุ๊บอุ้ยมันสะดุดตาทำให้เขากลับมามองแล้วต้องเป็นพริกไทยของที่ปลอดสารเราจะไม่เอาพริกไทยแบบเม็ดลีบเม็ดฝ่อที่มันไม่มีคุณภาพเราจะไม่ขายเลยเราจะขายเกรด เอ เท่านั้น
จากผลิตภัณฑ์เดินทางถึงมือแม่ครัวร้านอาหาร เมนูแรกของวันนี้เราไปกันที่ร้านข้าวหน้า ร้านที่มีเมนูจานด่วนรสชาติไม่ธรรมดาของคุณอิง เจ้าของร้านคนรุ่นใหม่ที่หลงรักเมืองจันท์อีกหนึ่งคนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ จากร้านข้าวหน้าจันทบุรีค่ะ จริงๆอ่ะอาหารรสจันทร์เสน่ห์จันทร์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่การปรุงวัตถุดิบที่ที่ทำให้มีรสชาติ แต่จริงๆอ่ะมันอยู่จากรสชาติที่มันออกมาจากเนื้อสมุนไพรหรือว่าอะไรก็ตามที่เหมือนเราเอามา mix กันแล้วเกิดรสชาติในตัวของมันเองค่ะ พริกไทยดำเนี่ยเขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าทองคำดำล้ำค่าจันทบุรี เพราะว่าตัวพริกไทยเนี่ยมีคนปลูกกันมาเนิ่นนาน จริงๆจะพูดว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวนึงของจันทบุรีก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปทางสอยดาวโป่งน้ำร้อนเนี่ยค่ะ จะมีกลุ่มเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านที่เขาปลูกตัวเนี้ยเยอะมาก ตัวพริกไทยดองค่ะ ค่อนข้างที่จะว้าวเลย หมายความว่าไอ้ข้าวหน้าเนี่ยมันมันสามารถพัฒนาได้ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ละ พอเรามาเจอพริกไทยดองปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยังไม่มีคนที่เอาเมนูตัวนี้มาชูโรงหรือว่าเอามาทำให้มันมี character จริงๆอะ character มันคล้ายๆกับไอตัวมะกอกดองที่เราทานอาหารอิตาเลียนนั่นนู่นนี่ทั่วไป ซึ่งมูลค่าค่อนข้างสูง แต่พอเรามาชิมพริกไทยดองตัวนี้ปุ๊บอะรสชาติมันแบบนึกออกเลยอะว่าว่ามันจะออกมาเป็นอาหารประมาณไหนค่ะ ตัวพริกไทยสามสีเนี่ยมีความหอมเลยค่ะ เพราะว่ายังคงความไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรใดๆมา จริงๆสามสีนี่มันคือสีของพริกไทยอยู่แล้วค่ะ มันคือตัวมันเองเลยค่ะ เหมือนเด็ดมาใช้ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอโรยบนอาหารปุ๊บคือมาเลย ใช่เลยค่ะ เมนูเกาะจันทร์ค่ะ เป็น Eat Island ค่ะ เมืองจันทร์ก็เป็นเมืองแห่งทะเล เมืองแห่งซีฟู้ดอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าจะรวมวัตถุดิบทะเลเนี่ยเอามาทำกับเมนูพริกไทยดอง แล้วผสมผสานในการทำตัว น้ำสลัด หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือพริกเกลือที่เราเรียกกันเนี่ยค่ะ ให้มีเอกลักษณ์โดยการใช้ถั่วตัดมา แล้วผสมมันเข้าไป วัตถุดิบหลักเลยก็คือจะเป็นปลาน้ำดอกไม้ เพราะว่ามันจะมีเนื้อเด้ง จริงๆปลาน้ำดอกไม้เป็นปลาตัวใหญ่ เราจะไม่ได้ทานทั้งตัว เราก็คือจะเอาเนื้อมันมาทำ แล้วก็จะมีกุ้งแชบ๊วยที่ขึ้นจากเรือสดๆอยู่ละ มีตัวปลาหมึกค่ะ ที่เราเรียกว่าเกาะจันทร์ เพราะว่าเป็นอาหารทะเลที่ไปติดเกาะกับพริกไทย ซึ่งตัวพริกไทยเนี่ยอยู่บนเขา เราก็เลยมองว่าเออเราเอาทะเลกับเขามารวมกัน มันก็กลายเป็น ภูเขากลางทะเลก็เลยเรียกว่าเกาะจันทร์แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มจากดองไข่ก่อน ดองไข่เนี่ยเราจะใช้น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยก็เป็นน้ำปลาของคนเมืองจันทร์ซึ่งมีการผลิตอยู่ที่แหลมสิงห์ แล้วก็ใช้น้ำปลาตัวนั้นแหละมาต้มกับน้ำเปล่า แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยเพื่อให้แบบตัดให้มันแบบนัวๆ แล้วก็นำไปดอง เสร็จปุ๊บเราก็พักไว้ค่ะ จากนั้นเราก็มาลงที่ตัววัตถุดิบหลัก ก็จะมีของปลาหมึกกุ้งแล้วก็ปลา แล้วเราก็จะเอาพวกนี้มาหั่นเต๋าค่ะ ลวกให้สุก เคล็ดลับมันมีอยู่นิดหนึ่งก็คือว่าพอเราลวกวัตถุดิบเสร็จปุ๊บเนี่ยไอของสดอะพอเราเอาขึ้นจากน้ำปุ๊บน่ะเราจะบีบน้ำมะปี๊ดอะค่ะโรยลงไปตรงวัตถุดิบอะให้มันมีความกรุบความเด้งจากนั้นเนี่ยเราก็ลงตัวสมุนไพรลงคลุกให้เข้ากันใส่อะโวคาโดกับลูกเดือยตามสุดท้าย จากนั้นเนี่ยเราก็พักไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็มาทำตัวพริกเกลือถั่วตัดเราเนี่ยแหละค่ะเราจะใช้น้ำส้มมะปี๊ดนำเพราะว่ามะปี๊ดเนี่ยมันจะหอมมากค่ะมันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันเองเลยแล้วพอเราเติมมะนาวเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมันก็ทำให้เขาผสมผสานกันได้แบบแซ่บซ่านถึงใจอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็นำเสนอในรูปแบบของเกาะใจกลางอยู่ตรงกลางจานแล้วก็มีไข่แดงโปะลงไป ตอนทานก็คือกรีดตั้งแต่ไข่แดงลงมาแล้วก็แหวกแล้วตักก็คืออร่อยมากเค็มมันแซ่บนัวมากค่ะ เราอะใส่พริกไทยดองลงไปตอนที่ขยำตัววัตถุดิบค่ะตัวกลิ่นของมันนะคะน้ำดองของมันนะคะออกมาหมดเลยแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเวลาเราตักทานนะคะแล้วมันโดนตัวพริกไทยตัวนั้นอะคือมันรับรสกันได้ดีมาก มีอีกหลายอย่างมากที่แบบรอรอวัยรุ่นยุคใหม่รอคนที่แบบว่ามีไอเดียใหม่ๆเข้ามาทำเพราะว่าจันทบุรีอะค่ะอุดมสมบูรณ์มากคือมันเป็นเมืองแห่งวัตถุดิบอะที่ตอนนี้รอแค่คนที่เห็นความเป็นพระเอกหรือนางเอกของมันแล้วดึงมันออกมาให้สมยุคสมสมัยค่ะรับรองมันมันเกิดเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มี creative food เกิดขึ้นเยอะแยะเลยในเมืองไทยแล้วแล้วเขาสามารถดึงตัวพวกนี้ไปเล่นได้แล้วมันไม่ซ้ำใครด้วยค่ะมันไม่ใช่มุกเดิมๆแล้ววัตถุดิบมันดีมันถึงเครื่องมันมันน่าจะไปต่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
เนื้อปลาน้ำดอกไม้เด้งสู้ฟัน มาพร้อมกับกุ้งและปลาหมึกกลิ่นเปรี้ยวของส้มมะปี๊ดและพริกไทยดองแสนกลมกล่อมโรยด้วยพริกไทยฟรีดไดสามสีเข้ากันได้ดีกับอาหารทะเลเป็นรสชาติของเกาะจันทร์ที่ลงตัวทีเดียวครับ มากันที่เมนูที่สองของวันนี้ครับ ไปกันที่ร้านอาหารเชฟจันทบุรีกันอีกครั้ง ครั้งนี้มาชมฝีมือเชฟแอ้กันบ้างครับ กับเมนูที่มีกลิ่นอายของอาหารจีน เมนูปลานึ่งพริกไทยดอง
สวัสดีค่ะ ชื่อเชฟแอ้นะคะ กายตีกาญจนกิติกูลค่ะ เป็นเชฟประจำร้านอาหารเชฟนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ รสชาติแบบจันทบุรีก็คือรสชาติที่มีกลิ่นอายของท้องถิ่นของชาวบ้านในแต่ละภูมิภาคในท้องถิ่นของจันทบุรีนะคะ ชาวบ้านเนี่ยได้ปลูกสมุนไพรจันทบุรีเป็นสมุนไพรประจำบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาหารของจันทบุรีก็คืออาหารที่มีกลิ่นอายของสมุนไพรจันทบุรีอย่างเด่นชัดและโดดเด่นค่ะ สำหรับพริกไทยของจังหวัดจันทบุรีนะคะ มีเอกลักษณ์และรสชาติกลิ่นสัมผัสที่โดดเด่นกว่าหลายๆภูมิภาค เนื่องจากจันทบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่อากาศสองโอโซนนะคะ แล้วก็มีทั้งทะเล มีทั้งภูผา ทั้งพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นทำให้ผลผลิตของพริกไทยนะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อม เผ็ด ร้อน ซ่า แล้วก็มีความอมหวานนิดๆ เมื่อนำไปประกอบอาหารจึงทำให้อาหารนั้นมีรสชาติรสสัมผัสของพริกไทยได้เด่นชัดค่ะ ในส่วนของพริกไทยนะคะ วันนี้ที่เราจะนำมาทำเมนูนะคะ แอ้จะนำมาทำเป็นปลานึ่งพริกไทยดองค่ะ เนื่องจากเราได้ผลิตภัณฑ์จากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ เป็นในเรื่องของพริกไทยที่เป็นไดฟีดแล้วก็พริกไทยที่นำมาแปรรูปเป็นการดองนะคะ ที่ได้ลองชิมก่อนที่จะนำมา create เมนูนี้นะคะ ตัวพริกไทยดองเนี่ย เวลาที่เราทานครั้งแรกเนี่ย จะรู้สึกว่ามีความเผ็ดอ่อนๆ หอมด้วยความที่อโรมาของตัวพริกไทยที่เราเคี้ยวเข้าไปค่ะ แล้วก็ซ่านิดหน่อย แล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยว ทำให้พริกไทยดองตัวนี้เปิดรสสัมผัสเรียกน้ำย่อยในก่อนทานอาหารได้ดีมากๆเลยค่ะ พริกไทยไดฟรีสามสีนะคะ รสชาติของเขาเนี่ยเวลาที่เราบิดหรือสควีซเขาลงอาหารค่ะ เขาจะมีกลิ่นอโรมาหอมอ่อนๆ แล้วเมื่อเราทานเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะเผ็ดนิดนึง แต่ก็จะมีความเบาบาง แล้วมีกลิ่นหอมที่ตลบอบอวนอยู่ในปาก แล้วเสน่ห์ของเขาคือเวลาที่เราสควีซเขาออกไปหรือโรยเขาบนอาหารนะคะ เขาจะมีเกล็ดใบพริก เกล็ดเขาเรียกเกล็ดเม็ดเม็ดพริกค่ะ ที่เป็นสีแดง สีดำ สีเขียว ทำให้อาหารดูมีมิติน่ามองมากขึ้นด้วยค่ะ แอร์จะนำตัวพริกไทยสองตัวนี้นำมาผสมผสานกับตัวปลากระพงที่นึ่ง แล้วก็จัดเสิร์ฟมาในรูปแบบกึ่งไทยและจีนค่ะ เนื่องจากจันทบุรีเนี่ยมีหลายชาติพันธุ์ แอร์ก็เลยนึกถึงความเป็นจันทบุรีโดยการเอานำทั้งพริกไทยที่เป็นของไทย และชาติพันธุ์ที่มีการผสมผสานระหว่างชาวจีนที่อยู่ในจันทบุรี และนำมารวมกันค่ะ เลยเป็นปลานึ่งพริกไทยดอง ขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มแรกแอร์ก็จะไปเลือกวัตถุดิบ อย่างเช่นวันนี้วัตถุดิบหลักของอาหารทะเลเราจะเป็นปลากระพงนะคะ เราก็จะใช้ปลากระพงที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรี เป็นปลากระพงที่ชาวบ้านจับขึ้นมานะคะ เพื่อความสดและความหวานของเนื้อปลานะคะ จะนำปลากระพงนี้มาปั่นเข้ากับกระเทียมพริกไทย พริกไทยไดฟีดนะคะ พริกไทยดอง แล้วก็ปั่นผสมผสานเข้ากัน แล้วก็ทำในลักษณะของมูสปลาแล้วก็นำไปม้วนโลนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำตัวน้ำซอสที่เป็นคล้ายๆกับน้ำซอสนึ่งขิงดองคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าเราจะทำเป็นในสไตล์แบบว่าเอาสมุนไพรพริกไทยแห้งพริกไทยดองนะคะ ขิงนำไปคั่วให้ร้อนก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันงาทำเป็นน้ำซอสนำไปนึ่งกับตัวปลา ในจานนี้สามารถทานได้แบบสองสไตล์นะคะ สไตล์แรกก็คือสามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเหมือนคนไทยทั่วไปที่ทาน หรือถ้าไม่อยากทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเราก็ทานในแบบฉบับของยุโรปเป็นกึ่งสเต็กได้ค่ะ รสชาติของจานนี้นะคะ ความโดดเด่นของเขาก็คือความเผ็ดร้อนและหวานอ่อนๆนะคะ ของตัวพริกไทยไดฟีดและพริกไทยดองนะคะ เมื่อมาผสมผสานกับความเป็นขิงและเนื้อปลาที่มีความฉ่ำหวาน รสชาติของเขาจะออกแนวหวานหอมเผ็ดร้อนอ่อนๆ แล้วก็ทำให้เปิดต่อมเรียกน้ำย่อยได้ดีขึ้นค่ะ พอมีนวัตกรรมเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ หนึ่ง ในเรื่องของสุขภาพ ข้อสองก็คือเมื่อเอ่อวัตถุดิบเนี่ยถูกพัฒนาขึ้น ก็สามารถส่งผลเป็นลูกโซ่เหมือนกับว่าเป็นวงจรให้กับชุมชน ให้กับชาวสวนได้มีแรงผลักดันในการปลูกเพิ่ม การส่งต่อสู่ชุมชน สู่ชาวสวน ก็ยังสามารถส่งต่อไปสู่สากลได้ด้วย และส่งต่อไปถึงมือเชฟหลายๆที่ที่สามารถนำตัวนี้มาพัฒนาเพิ่มต่อยอดขึ้นไปอีกเรื่อยๆด้วยค่ะ
ปลากระพงเนื้อแน่นที่ถูกปรุงรสด้วยพริกไทยดองและพริกไทยสามสี ดึงรสชาติให้กลมกล่อมด้วยการนำไปนึ่งกับซอสสูตรเฉพาะ เมนูเพื่อสุขภาพที่อร่อยและมีระดับสุดๆไปเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสองเมนูที่ได้จากผลิตภัณฑ์พริกไทยของจันทบุรี เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Functional Food ที่ถูกพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ และเป็นกลุ่มอาหารที่ประกอบไปด้วยสารสำคัญ หรือสารออกฤทธิ์ที่มีทั้งคุณค่าทางโภชนาการ ไม่ได้มีแค่ประโยชน์เท่านั้น แต่ทั้งสองร้านในวันนี้ได้การันตีกับเราด้วยเมนูว่าอร่อยอย่างมีคุณค่าอีกด้วยล่ะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเมนู Future Food จากวัตถุดิบชนิดไหน ติดตามได้ใน Cook Culture